คือณขณะนี้นะครับในแต่ละเรื่องเนี่ยมันเยอะไปหมด
ค่ะ อืม
อย่างที่ผมบอกว่ายก 99 เรื่องโดนเรื่องเดียวก็มีค่าเท่ากันคือหมายความว่าในแต่ละกระบวนการเนี่ยในแต่ละเรื่องราวมันพาเข้าไปถึงณจุดใดเพราะในแต่ละเรื่องถ้าจะเอากันจริงๆเนี่ยนะครับก็แทบจะไม่เหลือกันอยู่แล้วแต่อย่างที่บอกว่าโดนเพียงแค่เรื่องเดียวเนี่ย
ค่ะ
ก็มีอันเป็นไปแล้วเพราะฉะนั้นการปรากฏการณ์ณขณะนี้เนี่ยเมื่อประชาชนยังไม่มีใครพร้อมจะลงท้องถนนก็ใช้กระบวนการในเรื่องของคำร้องกันไปก็สอยกันมาเยอะผลัดกันสอยไปผลัดกันสอยมานะครับไม่ใช่ว่าไอ้เรื่องนี้เพิ่งจะเกิดกันมาเมื่อไหร่ถ้าไม่อยากให้สอยก็ไปแก้ไขกฎหมายว่าต่อไปยื่นตรวจสอบไม่ได้ก็ตัดสิทธิ์ในส่วนประชาชนไปเสีย ก็เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าถ้ายังมีช่องกฎหมายเขาก็ไปอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะไม่พอใจเขาคุณก็ไปฟ้องกลับดำเนินคดีกลับกันไปใช้กฎหมายอาญาเรื่องอื่นๆแต่ว่าอย่าถึงขนาดว่าร้องไม่ได้ยังไม่เข็ดหลาบอยู่ที่อภิปรายในสภากันไม่ได้ท้ายที่สุดก็ทะลักมานอกสภาเพราะฉะนั้นกระบวนการตรวจสอบต่างๆคือถ้าบริสุทธิ์จริงๆเนี่ยนะครับมันก็ไม่เป็นปัญหาอยู่แล้วอย่างไรมัน ก็รอดแต่ว่าถ้ามันไม่ใช่ไม่รอดก็คือไม่รอดแล้วก็เห็นอยู่แล้วว่าที่ผ่านมาใครโดนเรื่องอะไรกันบ้างนะครับเพราะฉะนั้นโดยสถานการณ์อย่างเนื้อแท้เนี่ยนะครับในทางการเมืองเนี่ยอะไรมันก็เกิดขึ้นมาได้อย่างที่ผมบอกนะครับดาบมา100 เล่มอาจจะเข้าปักที่อกอยู่เล่มเดียวนะครับมันก็จบเท่ากันไม่จำเป็นจะต้องดาบทั้ง100 เล่มจะต้องปักทั้งร่างกายถึงเมื่อไหร่ล่ะนะครับโดนดอกเดียวเข้าไปแล้วโดนตอนไหนก็ตอนนั้น
ค่ะ ซึ่งตลอดเส้นทางของนายกอิงน่าจะเจอเรื่องร้องไอ้ประเภทแบบนี้อีกเยอะเลยไหมคะเพราะจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ก็เรื่องของการแต่งตั้งรัฐมนตรีช่วยคมนาคมที่วันนี้เขาก็มาชี้แจงว่าไม่เคยโดนคดีนะฮะ
คือหมายความว่าเห็นไหมเรื่องจริยธรรมเนี่ยมันกว้างขวาง
ค่ะ อ่า ค่ะ
เพราะในคำวินิจฉัยได้ระบุ นะครับแม้ว่าตัวเขาไม่ได้ตกเป็นจำเลย
ค่ะ
นะครับแต่คำวินิจฉัยเนี่ย นะครับได้ลำดับเรื่องความเกี่ยวข้อง
อืม
ก็อยู่ที่มุมมองไงนะครับแม้ว่าจะไม่ได้ตรงก็ตาม
ค่ะ
นะครับเรื่องจริยธรรมเป็นเรื่องกว้างขวาง
อ่า
นะครับเพราะว่าไอ้ที่โดนศาลลงและตัดสิทธิทางการเมืองเพราะทำเรื่องที่เกี่ยวข้องกัน นะครับก็ ถ้าร้องไปศาลเห็นว่าเอาไม่ได้เกี่ยวกัน ก็ว่าแต่ว่าคำวินิจฉัยที่ศาลลง
ค่ะ
นะครับก็ปรากฏว่าได้พาดพิงเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ อย่างนี้ว่าซัดมั่วหมด นะครับก็คือหมายความว่าถ้าไม่หลบก็โดน
ค่ะ
นะครับแต่มันไม่จำเป็นว่าดาบ100 เล่มต้องเจอทั้ง100 เล่มเจอเล่มเดียวก็ตายแล้ว
อ่า ก็จบแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรื่องหลักของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยผมว่าหนักๆจริงก็เรื่องสนามกอล์ฟอันพายนั่น
ค่ะ สนามกอล์ฟ ค่ะที่ธรณีสงฆ์
ส่วนเรื่องของคุณทักษิณก็ชั้น14นั่นแหละ นะครับไม่มีอะไรไอ้ที่เหลือเนี่ยนะครับไม่แก้ก็โดน
อืม ค่ะ
นะครับเพราะมันฉกาจฉกรรจ์กันทั้งนั้นนะ
ค่ะบ้านป่าไม่เห็นมีอิทธิฤทธิ์อะไรออกมาเลยค่ะคุณจตุพรก็โดนกลับด้วยเหมือนกันวันนี้ลุงป้อมก็โดนทั้งเสด็จพี่แล้วก็คุณวีระสองประเด็นเลย
ก็ต่างคนต่างใช้สิทธิ์ไป
ค่ะ
ก็เสด็จพี่ก็ยังมีสิทธิ์ไปร้อง ดำเนินคดี กับลุงป้อมได้
ค่ะ
นะครับเรื่องไกลก็มีสิทธิ์ที่จะไปยื่นดำเนินคดีกับนายกอิงได้
อ่า
นะครับและบุคคลอื่นเพราะฉะนั้นนี่คือมันเรื่องปกติ
อ่า ค่ะ
ก็ต่างคนต่างได้ใช้สิทธิ์
ค่ะ
คือหมายความว่าเมื่อต่างคนต่างได้ใช้สิทธิ์เนี่ยนะครับ ก็มันก็ว่าแฟร์ หน่วยงานที่มีหน้าที่ในการตัดสิน นะครับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องก็ส่งเรื่องไปยังปลายทาง ก็พิจารณาสู้คดีกันไป
ค่ะ
ก็อย่างน้อยที่สุดเลยนะครับ บ้านเมืองก็ได้ยกระดับในเรื่องของการตรวจสอบกันไป
อืม
เพราะการมาเป็นบุคคลสาธารณะเนี่ย นะครับความทุกข์ราษฎรเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
ความซื่อสัตย์สุจริตมาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ย
ค่ะ
นะครับก็ตราบใดยังมีอยู่ก็ฟังดูก็จะแก้ไขกฎหมายเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเรื่องมาตรฐานทางจริยธรรม ก็เห็นว่าพรรคการเมืองทุกพรรคก็จะร่วมมือกันแต่ปัญหาว่าต้องไม่ลืมศาลรัฐธรรมนูญ
อ่า
นะครับเพราะให้ไปดูกรณีการแก้ไขที่มาของสวตอนรัฐธรรมนูญ50
ค่ะ
นะครับที่ว่าสวที่มาจากการเลือกตั้งตอนนั้นเลือกครึ่งแต่งตั้งครึ่ง
ค่ะ
นะครับและไม่สามารถที่จะสวที่มาจากการเลือกตั้งไม่สามารถที่จะต้องลงต่อจะต้องเว้น
อ่า
นะครับก็ปรากฏไปแก้ให้สามารถลงได้
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าเป็นการแก้ไขเพื่อตัวเอง
อืมอ่า
เห็นไหมในกรณีนี้เห็นไหมมันมีบรรทัดฐานไงว่าผม
ถ้าจะเอาประเด็นจริยธรรมมันก็จะเหมือนกันหรือเปล่า
ไอ้นี่ไม่ได้ชี้ช่องแต่บอกให้ฟังว่า
<laughs> กำลังจะแซว
เราก็ผ่านมาแล้วเราเห็นมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เจอมาแล้วทุกอย่างนะ
อ่า
พอเล่าให้ฟังเพราะว่าตัวเองก็เห็นอยู่ในแต่ละเหตุการณ์ นะครับไม่ใช่ว่าไปชี้ช่องก็คิดเองบ้าง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่บอกเพื่อเตือนสติไงว่า
ค่ะ
อะไรที่คิดว่าง่ายเวลาคิดฝั่งเดียวมันง่ายทั้งนั้น
ค่ะ
เพราะอีกฝ่ายยังไม่ได้คิดไม่ได้ลงมือเนี่ยแต่ว่าอีกฝ่ายลงมือเนี่ยนะครับมันก็จะรับกันไม่ไหวกัน
อืม ค่ะ
นี่เราก็เห็นหลากหลายเรื่องราว
ค่ะ
นะครับในทางการเมืองก็เป็นแบบนี้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราเองในฐานะไม่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องอะไรกันแล้วเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคการเมืองไหนเนี่ย ก็มุมมองก็เพื่อต้องการจะบอกว่าในแต่ละเรื่องมานั่งจัดรายการเนี่ยนะครับก็เพื่อจะอธิบายว่าแต่ละเรื่องมันมีเกร็ดประวัติศาสตร์กันยังไง
ค่ะ
นะครับแล้วเราก็เป็นบุคคลที่อยู่ในแต่ละเหตุการณ์นั้น
อืม
นะครับไม่ว่าฐานะยืนดูฐานะเกี่ยวข้อง ก็มาเล่ากันฟัง นะครับนั่งจัดรายการไม่มานั่งพูดต้องทำอะไร ฮะ ไอ้พวกที่ก่อกวนกันทั้งหลายก็นั่งจัดรายการก็ต้องแหกปากกันเป็นธรรมดาไม่แหกปากมันจะได้ยินอ่ะ
อ่า อืม
นะครับก็เหมือนกับนั่งจัดรายการทั่วไปคนอื่นก็จัดกันอย่างนั้น
ค่ะ
ไอ้นี่จะเป็นจะตายให้บอกเอา ก็มีหน้าที่พูดอ่ะไอ้คนมีหน้าที่ทำก็ทำไป นะครับทำไปก็พูดด้วยไม่เห็นมีปัญหาอะไรนี่เรานั่งจัดรายการก็วิพากษ์วิจารณ์ทางการเมือง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็บอกว่ามันเคยมีมุมเรื่องแบบนี้กันอยู่เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่
อืมอืม ค่ะ
นะครับแต่ว่าเราที่เห็นในแต่ละเหตุการณ์นั้นเนี่ยเพื่อจะบอกว่าทุกเรื่องมันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก
ค่ะเรื่องร้องเนี่ยมันเยอะเต็มไปหมดแหละค่ะคุณจตุพรแต่ว่าไอ้ที่มันเห็นผลแล้วนำสู่การจะลงโทษสู่การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันยังไม่มา ในระหว่างทางเนี่ยมันจะสร้างความน่าเบื่อหน่ายให้กับประชาชนที่เขาเฝ้าดูอยู่ไหมคะว่าสุดท้ายแล้วก็ร้องกันไปงั้นให้เป็นข่าวแต่ไม่เห็นจะมีมรรคผลอะไรเกิดขึ้นเลย
ไอ้ที่น่าเบื่อกว่าก็คือประชาชนยินยอมไม่มีการระบาดสัตว์ยอมยินยอมให้ตัวเองถูกหลอก ในการไปมอบความไว้วางใจด้วยการไปใช้สิทธิ์ให้
ค่ะ
คือถ้าคิดถึงความเบื่อหน่ายก็ต้องเบื่อตัวเองอย่างนั้น แต่ไม่ใช่ว่าเบื่อเพราะว่าตัวเองก็ยอมให้เขากระบัดสัตว์ นะครับแล้วก็มีคนไปตรวจสอบก็ไปเบื่อคนที่เขาไปตรวจสอบความจริงไอ้คนพันอย่างนี้ต้องเบื่อตัวเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับบ้านเมืองนี้ที่ว่าคนไทยอะไรก็ได้เนี่ย มันจึงไปไม่ถึงไหนไง
ค่ะ
นะครับในแต่ละเรื่องราวเนี่ย เพราะฉะนั้นผมว่าวันนี้ที่ต้องส่งเสียงเพื่อเตือนให้สติ พี่น้องประชาชนคนไทยกัน
ค่ะ
ผมก็พูดชัดเจนนะครับว่า พี่น้องจะเห็นด้วยไม่ด้วยยังไงก็แล้วแต่จะฟังหรือไม่ฟังก็เป็นสิทธิเสรีภาพไม่มีปัญหาอะไรแต่เรามองดูว่าการจะปกป้องผลประโยชน์ชาติผมยกตัวอย่างเรื่องบ่อนคาสิโน
ค่ะ ค่ะ
30 ปีเนี่ยนะครับ เก็บค่าเนี่ยนะครับแลกข้าวบวกกับสัมปทานรายปีได้ นะครับ8แห่งเนี่ยได้280,000 ล้าน การท่องเที่ยวเนี่ยครับจัดการดีๆเนี่ย30 ปีเนี่ยนะครับเอาตีว่านะครับขนาดแทบไม่ได้จัดการอะไรเลยเนี่ย 1.8 ล้านล้านจัดการดีๆในประมาณเกิน3 จุดล้านล้าน30 ปีเนี่ยนะครับ90 จุดล้านล้านนะ90 จุดล้านล้าน
ค่ะ
ขนาดไอ้ค่าบอล 280,000 ล้าน
อืม
ปีหนึ่ง 9,300 ล้าน
ค่ะ
เห็นไหมรายได้มันเทียบไม่ได้เลย
อ่า
นะครับไอ้นู่นน่ะเกือบ100 ล้านล้าน
ห่างกันมากค่ะ
ไอ้นี่ 280,000 ล้าน30 ปีไอ้นู่น30 ปี90 ถึง100 ล้านล้านบาท
อืม
ถามว่าเนี่ยนะครับ ทำเพื่ออะไร คือถ้าเนี่ยนะครับผลประโยชน์ชาติ ลองไปดูไอ้ที่หมาเก๊าเนี่ยเขาทำเรื่องผลประโยชน์ชาติก็ยังไงที่สิงคโปร์เรื่องผลประโยชน์ชาติก็ยังไง ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับบอลและของไทยผลประโยชน์ชาติอยู่ตรงไหนแต่นี่ก็มีคนบอกว่าก็ให้เขาทำงานมันทำงาน อีก30 ปีไอ้พวกนี้อยู่กี่วัน
อืม
เหมือนเราชี้บอกว่าเนี่ยครับเห็นไหมระหว่าง 280,000 ล้านเนี่ยปีละ 9,300 ล้านนะครับถ้าท่องเที่ยวปกติก็3 จุดล้านล้านไอ้นี่ 9,300 ล้านมันคุ้มไหม
อืม
นะครับกับไอ้ทั้งอบายมุขทั้งเรื่องการฟอกเงิน
ค่ะ
แล้วมีอีกหลากหลายเรื่องราวที่ตามหลังมาและ
ค่ะ
ผลประโยชน์ อื่นใดเนี่ยนะครับที่สูบไปจากคนไทยก็ศึกษากันมาแล้วว่ามีคนมาเล่นปีละ4 ล้าน เป็นคนไทยจะ3 ล้านสูบใคร
ค่ะ
นะครับต่างชาติล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ไอ้เรื่องเหล่านี้ผมบอกว่าไอ้ต่อมสำนึกเรื่องรักชาติบ้านเมือง คือการตอบแทนผลประโยชน์ชาติมันเทียบไม่ได้ คือถ้าให้มาปีละล้านล้านเนี่ยผมก็หลับหูหลับตาเชียร์ไป
ค่ะ
นะครับเพราะเขามีบทเรียนอยู่แล้วเหมือนตอนไอ้หวยบนดินความเป็นจริงประเทศไทยเนี่ยนะครับก็ควรจะหวยมาไว้บนดินแต่พอได้ตังมาไปใช้ถูกไหม
อื
เห็นไหมพิสูจน์ได้ไหม
อืม
เข้าไปอยู่ในสารระบบเนี่ยนะครับของงบประมาณที่สามารถใช้อย่างมีประสิทธิภาพและโปร่งใสหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันต้องแยกแยะกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ผลประโยชน์มันเทียบไม่ได้กับส่วนที่เสีย นะครับไอ้นี่30 ปี 280,000 ล้านปีละ 9,300 ล้าน นะครับไอ้การท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ 90 ถึง 100 ล้านล้าน นะครับสเกลกับความเสียหายก็เห็นแล้วชัดว่ารายได้จากการพนันเนี่ย มันไม่ได้สร้างชาติอะไร
ค่ะ
แต่ว่ารายได้นอกเหนือประเทศนอกเหนือเนี่ยนะครับรัฐเนี่ย
อืม
มันมีคนได้ผลประโยชน์นะ
อืม
มันเข้าข่ายน่าสงสัย
ค่ะ
แต่คนไทยมันรักชาติบ้านเมืองกันน้อยหรือไง เห็นไหมเรื่อง90 ปีเนี่ยไอ้99 ปีที่ดินก็เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีน้ำหน้ามาบอกว่าพอครบ99 ปีโอนที่ไอ้ธนารักษ์มาสร้างบ้านให้กับคนจน
อืม
เชื่อ เห็นไหม ไอ้คนพูดก็ไม่อยู่ไอ้คนฟังก็ไม่อยู่ไม่รู้ตายไปอยู่ที่ไหนกันหมดแล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ว่าบ้านเมืองเนี่ยเห็นไหมว่าการที่มองไปข้างหน้าที่บอกรัฐบุรุษ นะครับมันจะต่างกับนักการเมืองนักการเมืองคิดวันนี้ ไอ้รัฐบุรุษมันคิดถึงวันข้างหน้า นะครับเพราะฉะนั้นเราก็บอกว่าเวลานี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่เราจะ ไปยืนขวางเพื่อประโยชน์ ส่วนใดๆนะครับเกี่ยวข้องแต่เพื่อบอกว่าชาติบ้านเมืองนั้นเนี่ยมันควรได้ผลประโยชน์
อืม
เจรจาเนี่ยครับพลังงานในเขตพื้นที่ทับซ้อน
อืม
มีไหมว่าต่อไปนี้เราจะได้ใช้พลังงานราคาถูก
ค่ะ
ในระนาบเดียวกับมาเลเซียเอาถ้าทำแบบนี้เอาดิ แต่นี่เนี่ยครับเราก็ซื้อน้ำมันราคาเดิม หรืออาจจะลดมาบ้างตามราคาคุยปีกว่าลดทันทีนะ
ค่ะ
แล้ว ปัจจุบันเนี่ยได้ยังไง
อืม
มันมีคนได้แต่ประเทศและคนไทยเนี่ยนะครับมันไม่ได้ได้ตามคนบางคนนะ
อืม
เราอยู่เนี่ยนะครับในท่ามกลางประเทศเป็นแบบนี้ตลอดแล้วคนไทยเนี่ยนะครับก็บอกว่าก็ยังไงก็ได้ นะครับ อะไรก็ได้
อืม
แล้วเราก็อยู่สภาพอย่างนี้
อืม
เราทนบ้านเมืองแบบนี้ไอ้นี่เป็นความคิดเห็นที่แกเห็นแก่ตัวที่สุดนะ
ค่ะ
ไม่ได้คิดถึงคนรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปว่า
อืม
เขาจะอยู่ในประเทศแบบนี้ได้ยังไง
ค่ะถ้ามองย้อนกลับไปอีกมุมหนึ่งอะค่ะคุณจตุพรประชาชนแทบจะทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มรักประชาธิปไตยกลุ่มรักชาติบ้านเมืองเขาเองก็สะสมความเจ็บปวดจนไม่อยากที่จะออกมาปกป้องเพราะสุดท้ายแล้วอะค่ะอย่างไรเสียไม่ว่าจะเป็นการเข้ามาของผู้ที่ยึดอำนาจ โครงสร้างรัฐบาลหน้าเดิมเหมือนเดิมแล้วก็รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งก็หน้าเดิมเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรคือสิ่งที่ประชาชนเขาจะได้เป็นรางวัลกับการที่เขาจะต้องออกมาปกป้องหรือเรียกร้องกับความตระบัดสัตย์เพราะสุดท้ายแล้วประชาชนหลั่งเลือดเนื้อบาดเจ็บมีผลกระทบทางคดีหรือใดๆก็แล้วแต่มันก็กลับมาสู่เดิมเพราะฉะนั้นมันไม่มีแรงผลักอะไรเลยที่จะทำให้พวกเขาจะต้องคิดว่าฉันต้องออกมาทำ
คือสุดท้ายเนี่ยครับไม่ว่าวิธีการใดก็ตาม
ค่ะ
เราต้องคิดว่าเราเกิดมาในบนผืนแผ่นดินนี้เนี่ย นะครับเราจะอยู่กันแบบไหนล่ะ อยู่กันแบบเรียบง่ายเหมือนผมเคยพูดนะว่า ตอนสมัยเป็นนักการเมืองถ้าอยากต้องการเป็นนักการเมืองแบบนักการเมือง
ค่ะ
สบายมากเลย ยืนอภิปรายในที่ประชุมสภาผมก็ลำดับต้นของสภา
อืม
นะครับเติบโตได้ตามลำดับอยู่แล้วถ้าคิดในมิติอย่างนั้น
ค่ะ
แต่พอลงท้องถนนก็ต้องคดีความมีเรื่องราวเยอะแยะกันมากมาย เพราะเราเลือกแบบนี้ไง ก็คือหมายความว่านะครับเรารู้ว่า รับบางครั้งในสภามันแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้
ค่ะ
ในการปกป้องผลประโยชน์ชาติบ้านเมือง เพราะฉะนั้นพอลงท้องถนนก็มีเรื่องมีราวก็ต้องเสียอนาคตกันไป
อืม
แต่นั่นถ้าเราต้องการรักษาอนาคตก็แค่คิดประดิษฐ์คำพูดหรูๆหล่อๆดูดี นะครับสวยๆงามๆมันจะยากอะไรก็เป็นกันทั้งนั้น
ค่ะ
แต่ว่าเราไม่ใช่สันดานอย่างนั้นนะ
อ่า
เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เอาถ้าเราปกป้องผลประโยชน์ชาติเราต้องเสียดินแดนเงี้ย นะครับจะโดยแลนด์บริดจ์หรือจะโดย99ปีแลนด์บริดจ์ก็99บ้านคอนโดพร้อมที่ดินก็99นะครับหรือแม้กระทั่งเราจะต้องกลายเป็นเมืองบ่อน แล้วทุกคนไม่อือกัน เอาแต่มันก็ต้องมีคนมาสู้นะครับมันก็เราก็อยู่กันแบบนี้
ค่ะ
นะครับพฤษภาปี35แพ้แล้ว เรายังนำทัพเนี่ยนะครับในทัพที่มีโอกาสชนะเนี่ย 1% นะแทบหาไม่เจอแต่ว่าถ้าเรากล้ายืนหยัดเนี่ย
ค่ะ
นะครับและมันไม่ใช่เรื่องของส่วนตัวเนี่ย คือการสู้ส่วนตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องนะครับการตัดสินใจมันจะเป็นเรื่องยากลำบาก แต่ถ้าเป็นเรื่องของชาติบ้านเมืองนั้นเนี่ยนะครับแม้ว่ามันต้องเสี่ยงหนทางข้างหน้าโอกาสรอดนี่ยากมากเราก็ตัดสินใจลักษณะทำนองนี้ต่างกรรมต่างวาระมาหลายครั้ง เพียงแต่ว่าพอเดินมาถึงจุดนี้เราไม่เคยเจออะไร นะครับที่จะทำลายชาติบ้านเมืองได้ถึงขนาดนี้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุด พวกนี้จะมีเวลากี่วันไม่รู้รัฐบาลนะ
ค่ะ
มาเร็วเคลมเร็วกันอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับคนเราพอคิดได้ว่าเรื่องบ่อนเป็นวาระเร่งด่วนเนี่ยนะครับแม้ว่าในนาม Entertainment Complex อะไรก็ตามแต่มันคือบ่อน
ค่ะ
อันนี้เราไม่ต้องคิดอย่างอื่นแล้ว
อ่า
นะครับคือนี่นะครับถ้าเอาเรื่องบ่อนเป็นวาระเร่งด่วนเนี่ย
ค่ะ
นะครับแสดงว่าเราอยู่ในประเทศที่มันเป็นปัญหาแล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นทุกเรื่องราวถัดจากนี้ไปผมบอกกับพี่น้องว่า นะครับคือใครมีหน้าที่นะครับสู้นะครับ คุณจะร้องต่างฝ่ายต่างร้องก็ใช้สิทธิ์
ค่ะ
องค์กรตัดสินก็ให้มีความยุติธรรม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในบ้านเมืองที่ประชาชนมีความยากลำบากไอ้นี่คนก็จะไปเนี่ยนะครับจะไปสู้ไปอะไรก็มายืนขวางให้โอกาสเขาก่อนให้โอกาสเขาไปทำบ่อนนะ
ดิจิตอลวอลเล็ตก็จะเดินต่อด้วยนะคะ
แล้ววันนี้เนี่ยครับไอ้ที่แจกงวดแรกมันเป็นดิจิตอลไหม
เป็นเงินสด
แล้วดิจิตอล
จำเป็นที่จะต้องเอาก้อนเนี่ยไปกระตุ้นก่อนแล้วก็เดี๋ยวรอบต่อไป
แล้วเมื่อก่อนพูดว่าไงเมื่อก่อนพูดว่าไงเราเนี่ยพูดเรื่องเงินสดไอ้พวกนี้ก็ปฏิเสธเรื่องนะครับจะต้องดิจิตอลวอลเล็ตภาษีพายุหมุน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแบบนี้นะครับกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ได้รัศมี4
อ่า
กิโล
อ่าอ่า
นะครับพูดจริงกันทั้งนั้น
ค่ะ
นะครับแต่ว่าตรงกันข้ามหมดนะครับพูดครั้งแรกก็ไม่เหมือนพูดครั้งแรกนะครับครั้งแรกเนี่ยนะครับ ก็ถูกหักล้างโดยครั้งที่สอง
อืม
ครั้งที่สองก็ถูกหักล้างโดยครั้งที่สาม
อ่า
แล้วเราต้องดูไอ้คำพูดโกหกแบบนี้กันทุกวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่แจกเงินสดมันเป็นดิจิตอลตรงไหน แต่ว่าเนี่ยนะครับดิจิตอลยังต้องเอาอยู่เพราะว่าเนี่ยครับมันไม่งั้นมันจะตีไพ่เข้าที่ดินคอนโดไม่ได้
เอา อ๋อ
นะครับเป้ามันอยู่ตรงนั้นนะครับแต่ว่าก็รู้อยู่แล้วว่าคืนเนี่ยนะครับให้ลูกตัวเองไปแจกดิจิตอล
อ่า
นะครับคุกก็รออยู่ข้างหน้านะ
อืมไม่รู้จะยืดออกไปอีกหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆแล้วรัฐมนตรีคลังก็บอกว่าเดี๋ยว
ก็ อีกกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนก็ถูกขยายเวลาไปแล้วเนี่ย
ขยายไปอีกนะคะ
ยังไม่มีกำหนด
<laughs> มีความเป็นไปได้หรือเปล่าที่อาจจะได้เฉพาะกลุ่มเปราะบางที่14กว่าล้านคนนะคะ
คือเขาก็ต้องพยายามแต่ว่าอย่างไรก็ตามอย่างที่ผมบอกว่า
ค่ะ
ถ้ามันไม่มีปัจจัยเสี่ยงเรื่องบ่อน
ค่ะ
นะครับเรื่องที่ดิน
อ่า
นะครับเราเองก็พอจะถูไถๆก็ดูให้กระบวนการต่างๆแต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยครับการปรามาสประชาชนเนี่ย
อ่า ค่ะ
นะครับว่าไร้น้ำยาแล้วก็มีประชาชนเนี่ยคือ
อ่า
เราก็บอกว่ากรุงศรีมันจะไม่แพ้ถ้าคนไทยมันไม่ขายชาติ
ค่ะ
นะครับไม่เปิดประตูให้พม่าเข้ามาเผาเมือง
ค่ะ
คือถ้าไม่มีคนทรยศชาติสักอย่างหนึ่ง บ้านเมืองเราไม่กรุงศรีอยุธยาก็ไม่แตก
ค่ะ
บ้านเมืองก็ไม่ได้มีสภาพอย่างนั้น
ค่ะ
นะครับนี่ก็ชี้ให้ชัด
ค่ะ
วันนี้ก็มีคนพยายามอธิบายให้เราเห็นผิดเป็นชอบ
ค่ะ
เอาให้เขาทำงานก่อน
อ่า
นะครับ อย่าเพิ่งมาร้องอะไรไปทำอะไรทำอะไร เสาร์ประชุมด่วนพูดวันหยุดมาประชุมวันจันทร์อย่างเงี้ย
ค่ะ
ด่วนอะไร ความทุกข์ของราษฎรไม่มีวันหยุดนะ
อืม
ลองไปดูนะครับ ว่าคำพูดนี้มาจากไหน
ค่ะ
นะครับถ้าเข้าใจว่าคำพูดนี้มาจากไหนนั้นจะมีความเข้าใจเศรษฐาชั่วดีถี่ห่างเขายังไม่มีเสาร์อาทิตย์นะ
ค่ะ
หยุดเนี่ยเขาก็ลาไปหยุดเลยแต่เสาร์อาทิตย์เขาก็ยังทำอะไรกันอยู่
อ่า ความเดือดร้อนชาวบ้านรอไม่ได้ไม่ใช่รอให้กระแสน้ำมันลดลงก่อนแต่ก็
ไม่คือวันหยุดเนี่ยนะครับ
ค่ะเข้าใจค่ะ
คือการเป็นนักการเมืองเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ค่ะ
แม้ว่าเวลาราชการจันทร์ถึงศุกร์
ค่ะ
แต่นายกรัฐมนตรีนั้นมันไม่มีเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
ถ้าความทุกข์ของราษฎรความเดือดร้อนของราษฎร ต้องรอวันเปิดราชการ เราจะมีนายกรัฐมนตรีไว้ทำแมวอะไร
แต่เมื่อวานนี้นายกนี่ไม่รับเงินนะคะคุณจตุพรรู้สึกว้าวไหมคะแล้วเดี๋ยววันนี้กำลังคิดอยู่ว่าเงินที่ไม่รับเนี่ยจะไปทำอะไรจะไปให้ใครบ้าง
นี่ รัฐมนตรีที่นั่งทุกคนนะครับหรือเกือบทั้งหมดก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่จำเป็นจะต้องรับทุกคน
<laughs>
นี่แล้วก็บอกว่าใครมีความประสงค์จะมาเป็นรัฐมนตรีโดยไม่รับเงินเดือนเนี่ยแย่งกันต่อแถวกัน นะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่มุมมอง แต่ว่าเราในเข้าใจ นะครับและเชื่อว่าพี่น้องคนไทยก็เข้าใจนะครับว่า
ค่ะ อ่าอ่า
ไม่รับเงินเดือนแต่ว่า <laughs> บ่อนคาสิโน8 แห่ง นะครับเรื่องที่ดินคอนโดหรือแม้กระทั่งแลนด์บริดจ์
อืม
เจรจาในเขตพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล
ค่ะ
นะครับบางคนเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าไปเจรจาเอาอย่างนี้แล้วกัน
ค่ะ
นอกจากไม่รับเงินเดือนแล้วจะบริจาค เพิ่มเติมขึ้นมาอีกเนี่ย คือมันอยู่ที่อธิบายมุมไหนยังไงแต่ว่าเอาเถอะนะครับใครถนัดยังไงก็ว่ากันตามนั้นไป
ค่ะ ค่ะอ่ะก็ ประมาณนี้นะคะในทางการเมืองแล้วก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ช่วงต้นก็ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องหลายจังหวัดในทางภาคเหนือด้วยนะคะ
ภาคเหนือภาคอีสานก็โดนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่ภาคใต้นี่ก็โดน
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นภัยธรรมชาติต่างๆสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการมีประสิทธิภาพและโปร่งใส
ค่ะ
วันหยุดเราก็ยังเห็นรัฐมนตรีมหาดไทยเขาลงพื้นที่
ค่ะใช่
นะครับแต่ว่าเนี่ยนะครับการบอกประชุมด่วน
อืม
วันจันทร์เนี่ยพูดวันหยุด
อืม
นั่นไม่ด่วน
อืม
ด่วนก็คือหมายความว่าเวลาไหนเท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ
คือประเทศมันต้องเป็นแบบนั้น
ค่ะ
นะครับแต่เอาเถอะนะครับก็ชีวิตใครชีวิตมัน นะครับเขาเป็นบุคคลสาธารณะเราก็วิพากษ์วิจารณ์นะครับถ้าเขาทำดีเราก็ไม่ต้องวิพากษ์วิจารณ์
อ่า
นะครับเราก็พูดเรื่องอื่นๆนะครับแต่พอถ้ามีช่องว่างก็ต้องพูดกันไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นจะส่งท้ายบอกคุณหมาแก่นะว่า
ค่ะ
โตแล้วนะครับอายุก็มากกว่า
ค่ะ
นะครับควรจะมีสติสัมปชัญญะไม่ใช่นะครับมาตัดตอนให้คนมาด่าเล่นกันอย่างนั้น
อืม
ก็เราถ้าการจะเป็นออกมาเปิดเผยก็ต้องไม่ต้องกลัวอะไร
ค่ะ
นะครับผมไม่เชื่อว่าเขาจะดักฟังเอง
ค่ะ
ใครเอามาเนี่ยนะครับใครให้มาก็รู้กันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นผมไม่ได้มีหน้าที่เข้าข้างอะไร
ค่ะ อืม
นะครับไม่เกี่ยวข้องอะไรกับบ้านป่าไหนๆทั้งนั้น
ค่ะค่ะ
นะครับเพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเล่าแค่เกล็ดของตัวเองว่าเจออะไรมานะครับแล้วก็ผ่านกันมาอย่างไรแต่ว่าอย่ามาพูดลอยๆ
อ่า ค่ะ
นะครับชี้ช่องนะครับให้แฟนคลับตัวเองเนี่ยนะครับมาถล่มไอ้พวกนั้นมันก็รออยู่แล้ว นะครับความเป็นจริงก็ไม่ได้กลัวความจริงอยากจะลากดำเนินคดีกันบ้างแต่ว่าเอาเถอะว่า
ค่ะ
ไปนึกดีๆนะครับแต่ว่าถ้าอยากจะ
อ่า
หาเรื่องกันต่อพรุ่งนี้เช้าก็ฉากันได้ทุกวัน
อืม
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ